ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาแนะนำการแชร์กล้อง Tapo ผ่านแอป Tapo กันนะครับผม ก่อนอื่นให้เปิดแอปพลิเคชัน Tapo นะครับ พอเราเปิดแอปเข้ามาปุ๊บเราจะเห็นกล้องที่เราต้องการจะแชร์นะครับผม ก็ให้กดเลือกที่กล้องตัวนั้น แต่ว่าการแชร์กล้องนะครับ จะเป็นการแชร์ได้อีก 4 อีเมลนะครับ รวมเมลหลักด้วยก็จะเป็น 5 อีเมลนะครับผม กดเข้าที่กล้องตัวนั้นได้เลย การแชร์กล้องเนี่ยเราก็ไปที่คำว่าตรงรูปเฟืองนะครับ หรือเป็นการตั้งค่าที่เป็นหกเหลี่ยมนะครับผม จากนั้นให้สังเกตที่คำว่าตัวแบ่งปันอุปกรณ์นะครับ ให้กดคำว่าแบ่งปัน ผู้ที่ได้รับการแชร์ไปเนี่ยครับ จะสามารถดูกล้องได้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถควบคุมกล้องหรือตั้งค่ากล้องต่างๆได้นะครับผม กดเข้าใจแล้ว ให้ใส่อีเมลของฝั่งปลายทางนะครับ ที่ได้ทำการแชร์กล้องไป ที่ต้องการจะแชร์กล้องไปหาทางฝั่งปลายทางครับผม ต้องเป็นอีเมลที่มีการลงทะเบียนตัว TP-Link ID แล้วนะครับ จากนั้นให้กดแบ่งปัน อันนี้ก็จะเป็นการแชร์กล้องเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อมาก็ให้ทางฝั่งปลายทางนะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Tapo แล้วก็ล็อกอินด้วยตัวเมล TP-Link ID นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูว่าฝั่งปลายทางต้องทำอย่างไรบ้างนะครับผม ดูขั้นตอนหลังจากที่ได้มีการแชร์อีเมลไปยังแอป Tapo ที่เป็นบัญชีของท่านอื่นแล้วนะครับผม ก่อนอื่นให้เปิดแอปพลิเคชัน Tapo นะครับที่ใช้งานอยู่ จากนั้นให้สังเกตตรงรูปกระดิ่งนะครับผม จะเห็นได้ว่ามีการแชร์อุปกรณ์มานะครับ ก็ให้กดไปที่ตรงนี้ ตรงการแชร์ กดตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะเห็นว่าเป็นการแชร์กล้องมาจากผู้อื่นนะครับ เป็นตัวกล้อง C500 นะครับผม ให้กดยอมรับ จากนั้นให้กลับไปที่ตัวหน้าหลักของแอป Tapo นะครับผม จะเห็นได้ว่ากล้องที่แชร์ไปได้โผล่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็สามารถเข้าดูกล้องได้เลย สามารถปรับมุมมองซ้ายขวาบนล่างได้นะครับผม แต่ว่าผู้ที่แชร์กล้องนะครับ จะไม่สามารถเข้าไปปรับแก้ไขค่าต่างๆของกล้องได้นะครับ จะสามารถดูได้อย่างเดียว แล้วก็การแชร์กล้องจะเป็นการแชร์ได้อีก 4 เมลนะครับผม รวมเมลหลักด้วยก็จะเป็น 5 เมล ก็เรียบร้อยนะครับ ไว้โอกาสหน้าจะมารีวิวการใช้งานกล้อง Tapo เพิ่มเติมอีกนะครับ สวัสดีครับ